ตำนาน เสือสมิง เงาแห่งรอยยิ้ม กลางป่าดงพญาไฟที่ลึกจนไม่มีแสงไฟส่องถึง มีหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนอยู่ ชื่อว่า บ้านห้วยผึ้ง คนที่นี่ไม่กล้าออกจากบ้านในคืนเดือนดับ เพราะเชื่อกันว่า เสือสมิงจะออกล่าในคืนที่เงาหายไป ตำนานเริ่มจาก ขุนดารา นายพรานผู้เก่งกล้า เขาเคยฆ่าเสือโคร่งใหญ่ได้ด้วยมือเปล่า แต่วันหนึ่ง เขาเจอเสือตัวหนึ่งต่างจากทุกตัว มันมีดวงตาสีเหลืองอ่อนเหมือนแสงเทียนกำลังดับ และมันยิ้มให้เขาก่อนจะหายไปในเงา หลังคืนนั้น ขุนดารากลับมาบ้าน แต่เมียของเขาสังเกตเห็นว่า เขาไม่ใช่คนเดิม เขาเงียบลง กินดิบ และบางคืน เธอได้ยินเสียงเขากัดกระดูกตัวเอง คืนหนึ่ง เมียของเขาตื่นขึ้นมาเห็นรอยข่วนเต็มพื้นไม้ และเลือดที่ลากเป็นทางไปจนถึงบานประตู นอกบ้านนั้น มีเงาเสือตัวใหญ่นั่งยิ้มอยู่ในความมืด เมื่อรุ่งเช้า ขุนดาราหายไป เหลือเพียงรอยเท้า ครึ่งคนครึ่งเสือ ลากยาวเข้าไปในป่า ชาวบ้านเล่าว่า หากใครเห็นเงาของเสือในยามค่ำ อย่าเพิ่งหนี จงยิ้มกลับให้มัน เพราะถ้ามันยิ้มตอบ แปลว่า มันกำลังจ้องจะเข้าร่างเจ้า หลายคนเชื่อว่า เสือสมิงไม่ได้เกิดจากคำสาปหรือวิญญาณ แต่มันคือ เงาของคนที่ฆ่าด้วยความโกรธ เงาที่ไม่ยอมจากไป มันรอวันที่เจ้าของเงาจะอ่อนแอ แล้วค่อยเข้าครอบงำ และจนถึงวันนี้ ทุกครั้งที่ลมพัดจากป่าดงพญาไฟ คนเฒ่าคนแก่ยังสั่งลูกหลานเสมอว่า อย่าหัวเราะในความมืด เพราะบางเสียงหัวเราะไม่ได้มาจากคน